มันระเบิดจากหม้อแปลงใช่ไหม ตอนนี้นะครับไฟยังลุกอยู่เลยนะครับ เดี๋ยว สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอยู่ที่ปากซอย เดี๋ยวในรถผมมีเดี๋ยวเอาไฟเอส 2,000เดี๋ยวในรถผม เฮ้ยจัดการหน่อย ฉีดแทนพี่ที ฉีดแทนพี่ทีฉีดไกลได้เลยอันนี้ฉีดได้ทุกไฟฉีดจ่อได้เลยนะเพราะว่ามัน เป็นไฟเอส 2,000ดึงสลัก ฉีดได้เลย ไฟเอส 2,000ฉีดได้เลยครับ ขณะนี้นะครับ รถไฟฟ้าถึงแล้วนะเป็นซอยลาดพร้าว 88/1
2 ซอยลาดพร้าว88พนันแจ้งประวัติยกเลิกได้ขณะนี้นะครับ
มีน้ำยาของอาจารย์สวัสดิ์นะครับให้ติดรถไว้ เป็นไฟเอส 2,000นะครับอันนี้ฉีดได้ฉีดกับไฟทุกคลาสได้เลย เดี๋ยวพี่เอกอ้อมมาฉีดตรงนี้อีกอันหนึ่ง ฉีดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับอันนี้ เดี๋ยวพี่เอกอัดกลับไปซ้ายอีกทีหนึ่ง ข้างบนอีกทีหนึ่งข้างบนนู่นซ้ายอีกทีหนึ่ง คือตอนนี้นะครับ ก่อนหน้าผมมาคือลุกแรงกว่านี้นะครับเป็นเหตุไฟไหม้ เสาไฟฟ้านะหม้อแปลงระเบิดอีกแล้วครับ หม้อแปลงระเบิดแล้วก็มี ลุกลาม ไหม้สายไฟฟ้า เหตุเกิดบนถนนลาดพร้าวนะ ซอยลาดพร้าว 88/1 ลาดพร้าว 88/1 แหมเมื่อกี้ผมไม่รู้ไม่งั้นผมจอดตรงนี้ผมถึงตั้งนานแล้วผมไม่อ้อมตั้ง2 กิโลนะ ตอนนี้รถไฟฟ้านะการไฟฟ้านครหลวงมาถึงที่เกิดเหตุแล้วตัดไฟแล้วนะครับแต่ไฟยังไม่ดับ <laughs> น้ำมันไหลแค่นี้นะ ต่อสายยางมาได้แค่นี้ตัดไฟแล้วใช่ไหมพี่ไฟตัดแล้วใช่ไหม ไฟตัดแล้วครับตอนนี้
มีผมจะมีสักถังไหม
ต้องหาถังเคมีสักถังหนึ่ง ตอนนี้ไฟฟ้าตัดแล้วนะครับ
ระวังมันจะโยนใส่นะ
โอเคนะครับ ก็ ปากซอยลาดพร้าว 88/1 ตอนนี้คือ การไฟฟ้านครหลวงเขามาตัดไฟให้แล้วนะครับ แต่ว่า หม้อแปลงดูสายไฟเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกที่เลย สายไฟก็เดินกันอย่างนี้ครับระโยงระยางแบบนี้ครับ เหมือนกับที่เราไปเตือน ภัยหลายครั้งหลายที่มานะครับ เดี๋ยวต้องหาถังเคมีเพิ่มอีกถังหนึ่ง การจราจรยังไม่มีปัญหานะครับมีจราจรของสน.โชคชัยอำนวยความสะดวกให้อยู่นะครับ มีถังเคมีไหม
หมายเลขเป็น0996878135 0996878135เป็นหมายเข้ามา
พยายซีก็นฟ้า45
2 ฟังแล้วเป็น
ดีก็ฟ้า45
มีใครอยู่ใกล้จริงๆไหมมีใครอยู่ใกล้ และมีถังเคมีขอเพิ่มอีกถังหนึ่ง45ใช้ไฟเอส 2000นะครับควบคุมตรงจุดใหญ่ๆอ่ะดับหมดแล้วแต่ตอนนี้เนื่องจากเป็นไฟฟ้าลัดวงจรและไหม้สายไฟมัน ลุกกว้างอ่ะนะจึงทำให้ ควบคุมไม่หมดตอนนี้รถไฟฟ้าถึงแล้วแต่ไฟยังไม่ดับ
หมายเลขสายทาง ที่เราจะแล้วเป็น
อาสาสมัคร PRC ที่มีอุปกรณ์3เป็น
339
339
พระนครครับแจ้งเอราวัณนะครับผู้ป่วยผลบวกครับขอเอราวัณวสี่ร่วมครับ ทราบเอราวัณจากพระนครว2เป็น
คือไฟ2,000ผมถังหนึ่งเอาไม่อยู่นะครับ
เอราวัณจากพระนครว 2 เป็น
ต้องต่อเพิ่มนะ 88/1 นะ ลาดพร้าว 88/1 รถไฟฟ้ามาถึงแล้วแต่ตอนนี้ไฟมันยังดับไม่หมดนะครับ เนื่องจากมัน พระนคร45
นคร45
มีอาสาที่มีถังเคมีใกล้เคียงลาดพร้าว 88/1 ไหมครับ
นคร45เป็น
มีอาสาใกล้เคียงลาดพร้าว 88/1 ไหมครับนคร45ขอสนับสนุนใครมีถังเคมีขออีกหนึ่งถังนะเพราะของบนรถนคร45 หนึ่งถังเอาไม่อยู่เป็นไฟฟ้าลัดวงจรระเบิดจากหม้อแปลงนั้นแล้วลุกไหม้สายไฟแต่มันขยายออกไปมาไกลถังเดียวเอาไม่อยู่ครับขอสนับสนุน
มีอาสาสมัครลาดพร้าว 88/1 หรือไม่ถังดับเพลิงที่สามารถดับ เกี่ยวกับไฟฟ้าได้นคร45ขอสนับสนุนให้เป็น
อ้าวรถน้ำมาถึงแล้วโอเค พระนคร45เพิ่มเติมดับเพลิงหัวหมากว10เวลานี้ครับไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงว10แล้วด้วย
สารพอมากว่า
ถังเดียวเอาไม่อยู่นะครับ จริงๆแล้วถ้ามันไม่ขยายออกกว้างอ่ะมันอยู่ ตอนนี้ เป็นข้อมูลนะครับที่พระราม2ตรงถนนกาญจนาเนี่ยมี บางขุนเทียนนะ มีไฟไหม้โรงงานที่เป็นอาคารพาณิชย์อยู่ ยังไม่ดับเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สดๆอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากนะครับก็คือเป็นเหตุไฟฟ้าลัดวงจรจากหม้อแปลงนะครับ เนื่องจากการเดินสายของบ้านเราอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเราไม่ดราม่ากันแล้วกันเราเห็นทุกครั้งมันเป็นอย่างนี้นะดูการเดินสายไฟเห็นไหมครับว่ามันเดิน สายแบบมั่วตัวอีลุงตุงนางนะครับพร้อมที่จะ ช็อตพร้อมที่จะเกิด การปะทุหรือการ ลัดวงจรได้ทุกเวลาเลยตอนนี้รถน้ำถึงแล้วนะครับ เนื่องจากเป็น ถ้ามันอยู่ใกล้บ้านคนลองนึกดูนะเหตุการณ์อย่างเนี้ยถ้ามันอยู่ใกล้บ้านใกล้ ไฟเล็กๆอย่างนี้นะถ้ามันมีเชื้อเพลิงนะครับมันไปใกล้อยู่กับเชื้อเพลิง ไปใกล้กับบ้านใครเนี่ยมันก็เป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้การไฟฟ้านครหลวงทำการตัดไฟระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับการไฟฟ้านครหลวงตัดระบบไฟเรียบร้อยแล้วรถดับเพลิงนะครับของหัวหมากถึงที่เกิดเหตุกำลังจะใช้น้ำนะครับกำลังจะใช้น้ำเดี๋ยวรอสักครู่กำลังต่อสาย มีไหมยังฉีดได้ ฉีดก่อนเลย
เดี๋ยวน้ำไม่ได้จริง
อ๋อถ้าใช้น้ำก็ได้มันจะได้ไม่ฟุ้งนะ
ฟุ้งเยอะครับการจราจรนี่ด้วยชุดนี้
สายก็ ช่วยไล่สายนะครับ เดี๋ยวรถน้ำมาถึงแล้วเดี๋ยวน้ำดับทีเดียวก็ อยู่ครับเดี๋ยวผมเอาถังไปเติมให้ก่อนเดี๋ยวถังไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวอาจารย์ สวัสดิ์จะมอบเติมให้ใหม่นะครับ ตาไว้บนรถให้ผมหน่อย ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้อาจารย์สวัสดิ์เติมให้ <laughs> ขอบคุณนะครับ เนื่องจากมันกว้างครับ มันกว้างก็เลย ฉีดดับไม่หมดนะ มันขยายออกเนี่ยครับตอนนี้ สายสื่อสารอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ อันนี้รถน้ำนะครับของ รถน้ำของหัวหมากมาถึงแล้ว อย่างที่เห็นนะสายไฟก็ระยงระยาง แบบเดิมอะครับ เหตุเกิดบนถนนลาดพร้าวครับปากซอยลาดพร้าว 88/1 ลาดพร้าว 88/1 แต่เมื่อกี้พี่ไม่รู้ ถ้ารู้ว่าอยู่ตรงนี้แล้วพี่จอดรถตรงนี้แล้วเดินมาก็ได้พี่ไปอ้อมไปสัก2
อ๋อ
กิโล
อ๋อ ผมว่ากลับรถแล้วมันมีลูกไข่ว6มาผมก็เลยวนกลับมาดู
เหตุเกิดบนถนนลาดพร้าวครับปากซอยลาดพร้าว 88/1 เลยนะครับลาดพร้าว 88/1 เป็นเหตุไฟฟ้า ลัดวงจรแล้วก็ไหม้ลุกไหม้สายไฟนะครับ เป็นตรงจุดที่เป็นหม้อแปลง นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง รถน้ำของบางกะปิ มาสนับสนุนนะครับ ก็ สายเคเบิล สายสื่อสารใช่ไหม เห็นไฟกำลังไหม้เลยก่อนขับขึ้นทางด่วนนะมีเพื่อนสมาชิกขับผ่านพอดีนะครับ ก็ มันเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ <laughs> บอกได้เลยว่าถ้า ถ้าเป็นไหม้ในเวลากลางคืนแล้วก็ไปไหม้บ้าน อยู่ติดกับ บ้านเรือนมันก็เกิด ความอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น ใกล้ๆกับบิ๊กซีลาดพร้าวถูกต้องครับบิ๊กซีอยู่ตรงนี้นี่บิ๊กซีอยู่ฝั่งตรงข้ามนะเยื้องๆกับบิ๊กซีลาดพร้าวการจราจรบนถนน ลาดพร้าวก็ ไม่ได้ติดขัดนะยังถือว่าคล่องตัวเลยผ่านไปได้ดีไม่ได้มีติดขัดเพราะว่ารถน้ำดับเพลิงรถกู้ภัยจอดอยู่เลนซ้าย อันนี้ไฟก็ดับแล้วนะครับ ความเสียหายก็แค่ สายไฟสายสื่อสารนะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนทุกที่นะครับ เหมือนเดิมครับระยงระยาง เหมือนทุกที่นะครับเหมือนทุกที่ <laughs> ไหม้บ่อยๆเดี๋ยวก็หมดใช่ไหม ไหม้ให้หมดเลยนะ ไหม้ให้หมดไหม้บ่อยๆเดี๋ยวก็หมดจริงๆครับ แต่ทุกครั้งที่หลังจากเกิดเหตุแล้วเราก็จะเห็น มี สาย ไฟนะครับ จะเป็นสาย สื่อสารนะส่วนใหญ่ สายรถกันอยู่ช่วยเก็บสายให้นะครับ นี่ไล่น้ำไล่น้ำ เรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่ก็ สับ คัดเอาท์ให้นะครับ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ พอดับเพลิงหัวหมากเขามีโลม้วนสายเจ๋งเลย แต่ถ้าอย่างนี้เจ๋งเลยนะสายก็จะ โอ้อย่างนี้สบายเลย เอ้ยเจ๋งอ่ะ โอเคนะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้เดี๋ยวคงจะให้เจ้าของเข้ามา จัดการนะ ก็ไม่รู้ว่า ของระบบ อะไรนะ สายโทรศัพท์ สายสื่อสารของใคร มีปัญหาก็ ดูเอานะครับ ถูกต้อง ไปไหนต่อ
เข้าฟีดพอดีมันจอดอยู่ฝั่งนู้นไม่เห็นแล้วก็เลยขี่วนมา
โอเค <laughs> โอเคโชคดีนะครับขอบคุณนะไว้เจอกัน ก็สื่อสารเหมือนเดิมครับ อย่างที่ทุกคนบอกนะ
สองรอบผมตามไปสองรอบ
ฮะ ที่ไหน
นี่ไงน้องเจอ น่าจะรถแก๊สเกี่ยวมั้ง
นี่อะไรนะ
รถแก๊สมันเกี่ยวเหรอ
เฉียวมอไซค์เวฟครับผมแล้วก็เจ็บคนนึงเขาไปกระแทกกับไอ้
นี่ไง
อย่างเงี้ย ไปกระแทกแบบนี้ครับผม
รถแก๊สเกี่ยวเขาล้ม
แล้วคนเจ็บมีไหม
แล้วก็เขาก็หนีพี่เขาหนีแล้วผมตามมาสองรอบเขาบอกเขาไม่ยอมรับหรอกเขาบอกว่าจะไปหาเรื่อง
โอเค
ไปแล้วตรงไหน
มีคนเจ็บอีกคนเหรอ
เลยมาจาก122ครับประมาณ
มีคนเจ็บอยู่ที่เกิดเหตุอีกใช่ไหม
มีคนหนึ่งครับเขากระแทกกับไอ้พื้นอย่างนี้ครับไอ้บูล barrier ครับ
โอเคเดี๋ยวรถอาสากำลังไปดูให้
ไปก่อนนะพี่
มีอุบัติเหตุนะครับมีอุบัติเหตุ อาสากำลังไปดูให้ โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวพบกันนะผมขออนุญาตจบ Live เดี๋ยวประสาน